พาไปน้ำแล้ว ลงไปเอาลงไปไว้น้ำแล้ว บอกนะ บอกนะเร็ว
เอาไม้สามตัวตรงๆได้ไหมล่ะ ฟังบ่รู้เรื่อง เอาไม้เอาอีก ตัวใดก่ออิหยังก็ฟังบ่รู้เรื่องเอาไม้ดู โอ้จากว่าว่าอีหยังดอกแต่ว่าเลขตัวใดเอาดีๆแน่ เอาอีก เอาอีกลูกเอาอีก ตัวใดก่อ โอ้ยก็เลยบ่รู้เรื่องแกเอาอีกเทียนึงดู เอาอีกเทียนึง เร็วๆอีกเทียนึงเทียสุดท้ายเร็วๆเอาอีกเทียนึงเร็ว บอกได้ไหมล่ะอีกเทียนึงเร็วๆบอกมาเร็ว ตัวใดก่อตัวใดก่อบอกเทียนึงเร็วอีกเทียนึงเร็วเอาบอกมาบอกมา อิหยังก่อ
ออกตัวได้ ฮะเด็กออกตัวได้บอกแน่เร็ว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 เดี๋ยวสิพาไปน้ำแล้ว ลงไปเอาลงไปไว้น้ำแล้ว บอกนะ บอกนะเร็ว
เอาไม้สามตัวตรงๆได้ไหมล่ะ ฟังบ่รู้เรื่อง เอาไม้เอาอีก ตัวใดก่อ อิหยังก็ฟังบ่รู้เรื่องเอาไม้ดู โอ้จากว่าว่าอีหยังดอกแต่ว่าเลขตัวใดเอาดีๆแน่ เอาอีก เอาอีกลูกเอาอีก ตัวใดก่อ โอ้ยก็เลยบ่รู้เรื่องแกเอาอีกเทียนึงดู เอาอีกเทียนึง เร็วๆอีกเทียนึงเทียสุดท้ายเร็วๆเอาอีกเทียนึงเร็ว บอกได้ไหมล่ะอีกเทียนึงเร็วๆบอกมาเร็ว ตัวใดก่อตัวใดก่อบอกเทียนึงเร็วอีกเทียนึงเร็วเอาบอกมาบอกมา อิหยังก่อ
ออกตัวได้ ฮะเด็กออกตัวได้บอกแน่เร็ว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 เดี๋ยวสิพาไปน้ำแล้ว ลงไปเอาลงไปไว้น้ำแล้ว บอกนะ บอกนะเร็ว
เอาไม้สามตัวตรงๆได้ไหมล่ะ ฟังบ่รู้เรื่อง เอาไม้เอาอีก ตัวใดก่อ อิหยังก็ฟังบ่รู้เรื่องเอาไม้ดู โอ้จากว่าว่าอีหยังดอกแต่ว่าเลขตัวใดเอาดีๆแน่ เอาอีก เอาอีกลูกเอาอีก ตัวใดก่อ โอ้ยก็เลยบ่รู้เรื่องจะเอาอีกเทียนึงดูเอาอีกเทียนึง เร็วๆอีกเทียนึงเทียสุดท้ายเร็วๆเอาอีกเทียนึงเร็ว บอกได้ไหมล่ะอีกเทียนึงเร็วๆบอกมาเร็ว ตัวใดก่อตัวใดก่อบอกเทียนึงเร็วอีกเทียนึงเร็วเอาบอกมาบอกมา ยังก่อ
ออกตัวได้ ฮะเลขออกตัวได้บอกได้
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง